ตา
จับ จับ จับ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  สวัสดีจ้า ทุจ้า ทุจ้าทุจ้า จับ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  จับจับจับเปียวเปียวนั่นมาอ่านนี้ แต่งตัวสวยๆก่อน
จ้า
จ้าโอเค อ่ะ มามาเรียนหนังสือกับพ่อนะวันนี้ พี่เน่จะเรียนหนังสือกับพ่อนะ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มาพบกับ นี่นี่อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
ตา
ถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะ
อัง
ถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะ
อู
ถูกต้องค่ะ
นี่
อันนี้อะไรคะ
แม่
ถูกต้องค่ะ อันนี้ยากๆกับเปิดพาน อันนี้อะไรคะ
อู
ถูกต้องค่ะโอ้ อันนี้อะไรคะ
แม่
เนนถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะ
อา
เออโอเคผ่าน อันนี้อะไรคะ
เก้า
ถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะ
หมู
ถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะ คันเหรอ ผ่านอันนี้อะไรคะ
ป้า
ถูกต้องค่ะปลา
อู
ถูกต้องค่ะผึ้ง พัน
อัน
อันนี้อะไรคะ
ตา
จ้าอันนี้อะไร
มา
ถูกต้องค่ะ ยักษ์ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
แอม
เหนื่อยแล้วเหรอ อ่ะเหนื่อยก็พักก่อน ค่อยๆสอนไป จะเอาเล่มไหนคะ จะเอาเล่มนี้ก็ได้ค่ะหรือจะเอาเล่มนี้ เล่มนี้จะมีสัตว์เยอะกว่านะ อันนี้อะไร งู อ่ะนอน นอนดูดิ ท่องดิท่องให้พ่อฟังดิ เจ๊ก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 โอ้ยปวดหัวว่ะ ต้องปวดหัวตอนนี้ เออ โอ้ย โอ้ย ปวดหัวว่ะ ฉันนอนก่อนเธอก่อนนะ อัพ จะไปไหน ลึกลึก อ้าวอ้าว ทำไมทำอย่างนั้นเก็บไว้ดีๆลื้อลงมาทำไม แล้วใครเก็บลื้อลงมาแล้วใครเก็บ มาเอามาอ่าน นั่งลง อืม อ่าน หันหน้ามาทางนี้ดิ ไง ถูกต้อง อันนี้อะไร มันตัวเล็กเหรอ อันนี้อะไร
ไอ
ถูกต้องอันนี้อะไร
เจ็บ
ไข่ไง มันไม่เหมือนไข่เหรอ มันมีลูกเจี๊ยบมันไม่เหมือนไข่เหรอ โอ้ย เก่า นั่งลง มีอะไรเอามาอ่านบ้าง เอามาให้พ่อเล่นด้วยเนี่ย มา นี่ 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 ทำไมหัวหยองจัง ไปเอามา ไปเอามาให้กันหน่อยมึง เอามาให้พ่อดูดิ เอามาให้พ่ออ่านให้ฟังเร็วนิทานนะ <laughs> เอามา เอามาพ่ออ่านให้ฟัง เอามา หยิบมาหยิบมา หยิบมาไม่ต้องโยน เอามานะมานั่งนี่มานั่งนี่หนูมานั่งนี่ เออมา มา พ่อจะอ่านแล้วนะ นิทานพัฒนา ทางสมองนะคะณป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งมีนิสัยโอ้อวดคิดว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่าใครๆวันหนึ่งเห็นเจ้าเต่าเดินต้วมเตี้ยมก็พูด เยาะเย้ยว่า เจ้าเต่า เดินช้าต้วมเตี้ยมแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงฮ่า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  นี่ เขาวิ่งเร็วแรบบิดแรบบิด มานั่งนี่ <coughs> เจ้าเต่าโมโห จึงท้ากระต่าย แข่งวิ่งกระต่ายรับคำท้าทันทีคิดว่าต้องชนะแน่ๆ เอ้ย ถ้าเจ้าวิ่งเร็วแข่งกับข้าไหมล่ะ เจ้ากระต่ายจอมโอ้อวด เมื่อถึงวันแข่ง เพื่อนๆสัตว์ทั้งหลายมาเชียร์ทั้งคู่ เอาสู้ๆนะเจ้าเต่า กระต่ายบอกคิดในใจว่า เดี๋ยวไปรอที่เส้นชัยนะฮ่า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 กระต่ายพูดเยาะเย้ยแล้ววิ่งนำไปก่อนเจ้าเต่า